ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ วันนี้ก็อากาศชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ฝนตกแทบทั้งวันนะครับ วันนี้ แต่ก็ลงเม็ดไม่หนักนะครับ นี่เป็นวันที่2นะครับ เดือน9นะครับ ในกันยานะครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับ รายวันเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ แต่ก็แถบด้านหลังนะครับ ที่ใกล้จะจบแล้ว แต่ก็มีต่อไปแถบด้านหน้าอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่ความยาว 170 เมตรก่อนนะครับ ความสูงครับด้านข้างเฉลี่ยอยู่ที่1.50 เมตรครับ ยังไม่รวม footing นะครับที่ลึก 80 เซนด้านหลังก็ความสูงที่1.80 เมตรนะครับ แต่ก็ยังไม่รวม footing นะครับที่ลึกที่ 80 เซนนะครับ ความยาว 170 เมตรนะครับ ใส่เหล็ก เสาทุกระยะ 3 เมตรนะครับจำนวน 4 เส้น แล้วก็ เสริมเหล็กทุกระยะ 50 เซนนะครับ เหล็ก DB12 ทุกระยะ 50 เซนนะครับ หลังกำแพงครับ เพื่อเป็นงาน กำแพง ก่ออิฐบล็อกนะครับ หล่อเสาหล่อคานนะครับก่ออิฐบล็อกนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานไว้นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็อัปเดตให้ดูจนกว่างานจะเสร็จนะครับ อันนี้ เราเสริมด้วยเหล็ก DB นะครับ 25 มิลนะครับเหล็กตั้ง DB 25 มิลทุกระยะ 1 เมตรนะครับ พอถมดินเต็มนะครับ อันนี้คือมาตรฐานนะครับ แข็งแรง 100% นะครับ อันนี้ แล้วก็เหล็กนอนเหล็ก DB 12 นะครับ ที่ระยะ 50 เซนนะครับ ด้านบนครับจะสูงกว่าดินเดิมอยู่ที่ 75 เซนนะครับแถบนี้ จะเฉลี่ยความสูงนะครับกึ่งกลางที่1.50 เมตรนะครับตัวนี้ ครับอันนี้ก็เป็นที่ซอยสุขสมบูรณ์ซอย 8 นะครับ ติดกับบ่อตกปลานะครับพรเจริญนะครับ เข้ามาจากปากทางนะครับ ประมาณ 1 กิโลฝ่ามือนะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยครับช่างนุพัทยาครับ สวัสดีครับ